กลิ่นหอมหวานความรัก ริชชี่ก็อตอวดรูปคู่ ฟีลเกาหลี ฟินจิกหมอนใจละลาย หอมกลิ่นความรัก ริชชี่ก็อตอวดรูปคู่ ฟีลเกาหลีฟินจิกหมอนใจละลาย กลิ่นหอมหวานความรัก ริชชี่ก็อตหวานไม่แผ่วหลังเปิดตัวคบกันสำหรับนักแสดงหนุ่มก๊อตและสาวริชชี่อรเณศทำแฟนๆจิ้นไม่หยุดถึงกับต้องจิกหมอน ราวกับดูซีรีส์เกาหลีกับความน่ารักของทั้งคู่ เมื่อโพสต์รูปคู่ ทุกครั้งเผยโมเมนต์ความรักเรียบง่ายแสนธรรมดาธรรมดา สุดวิเศษเมื่อทั้งสองคนคล้ายว่าใส่เสื้อคู่เหมือนนัดกันมาทุกครั้ง แถมโทนภาพยังออกแนวเรียบง่ายสบายสบายให้เห็นถึงความสดใสราวกับคู่รักหนุ่มสาว สมแล้วที่ริชชี่บอกว่าก๊อตเป็นแฟนคนแรกในชีวิต ยิ่งทำให้ความฟินเพิ่มทวีคูณขึ้นไปอีก สมแฮชแท็ก #ริชชี่ที่แปลว่าก๊อตและแฮชแท็กอิทธิฤทธิ์ เพราะดูเหมือนว่าอิทธิฤทธิ์ความรัก damage รุนแรงมากจ้า งานนี้ชาวเน็ตต้องเข้ามาทัก โอ้ยน่ารักพรีเวดดิ้งเปล่าคะ หนูสองคนน่ารักมากมายจ้า มีแฟนหล่อมากเลย จ้า เต็มที่ไปเลยจ้า ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ประชาชนทั่วประเทศรู้ ว่าริชชี่กับก๊อตเป็นแฟนกัน โอเค number one #ริชชี่ที่แปลว่าแฟนก๊อตกลิ่นหอมหวานความรัก ทำไมเวลาอยู่ด้วยกันมีพลังอิทธิฤทธิ์จัง เป็นแบตเตอรี่ให้กันตลอดไปนะ เป็นนุ่งนิ่ง เป็นเหมาะสม เคมีพิฆาต แค่เห็นอยู่ข้างกัน เป็นนัว ถ้าน้องริชพูดเก่ง เราต้องตุยกันหมด แต่ละแคปชั่นคือคมบาดใจ เกาหลีสุดๆคู่นี้ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือเหมือนเพิ่งเปิดตัวกันเมื่อไม่นานเนี่ยค่ะ น่าจะต้นปีนี่ละมั้ง แต่ว่าเคมีเข้ากันแบบสุดๆเลยค่ะ ตั้งแต่ละครที่แบบว่าเล่นด้วยกันน่ะเนาะ ตอนนั้นก็แบบฟินจิกหมอนกันไปยกนึงแล้ว และคราวนี้ก็มาเปิดตัวเป็นคู่รักกันแบบจริงๆจังๆ ยิ่งทำให้เราแฟนคลับฟินจิกหมอนกันเป็นแถบๆเลยค่ะ ขอให้ทั้งคู่รักกันยาวนานนะ เป็นคู่ที่น่ารักกันแบบสุดๆเลยค่ะ แอดชอบนะคู่เนี้ย แอดชอบสาวริชชี่นะ เพราะว่าเหมือนหน้าตานางแบบเหมือนเศร้าๆ แต่ว่าเหมือนดูแววตาแล้วแบบมีอะไรสักอย่างค่ะ แอดก็บอกไม่ถูก แต่ว่าแอดหลงเสน่ห์ผู้หญิงคนนี้มากๆเลยค่ะ รักน้องริชชี่สุดๆนะคะ